เมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ยังทรงดำรงตำแหน่งสมเด็จพระยุพราช ได้เสด็จกลับจากการศึกษาผ่านประเทศญี่ปุ่น ทอดพระเนตรเห็นโรงพยาบาลของสภากาชาดญี่ปุ่นดูสง่างาม ครั้นเสด็จกลับถึงเมืองไทย จึงทรงมีพระราชดำริให้จัดสร้างโรงพยาบาลสมัยใหม่ขึ้น เพื่อเป็นสถานที่ฝึกแพทย์ฝ่ายทหารและฝึกคนพยาบาล ให้ชำนิชำนาญ จะได้มีนายแพทย์ไว้ใช้งานยามศึกสงคราม เป็นโรงพยาบาลกาชาดให้เป็นหลักฐานต่อไป ครั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสู่สวรรคาลัย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มีประสงค์ที่จะทรงบำเพ็ญพระราชกุศล พร้อมด้วยพระราชภาดาและภคินีสนองพระเดชพระคุณสมเด็จพระบรมชนกนาถพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าหลวงทรงพระชนอยู่นั้น ได้ทรงพระราชดำริจัดตั้งสภากาชาด ซึ่งเรียกได้เวลานั้นว่า สภาอุณาโลมแดงขึ้นไว้ โดยรับการรักษาพยาบาลผู้เจ็บไข้ได้ป่วยตามมติของนานาชาติที่เจริญแล้ว แต่การสภากาชาดไทยยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์ ถ้าจะบริจาคทรัพย์สร้างโรงพยาบาลสภากาชาดขึ้นก็จะเป็นกุศล อันประกอบด้วยถาวรประโยชน์อนุโลม ตามพระประสงค์องค์สมเด็จพระบรมชนกนาถ และเป็นเกียรติแก่ราชอาณาจักร โดยทรงดำริเห็นพ้องกันบรรดาพระราชโอรสพระธิดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอีกสี่สิบสองพระองค์ ได้รวบรวมพระราชทรัพย์จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบ บาท เพื่อสมทบทุนทรัพย์พระราชทานจากพระราชานุญาตพิเศษ ให้สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวง ซึ่งเป็นเงินทุนสภากาชาดเดิม นำมาก่อสร้างโรงพยาบาลขึ้น และทรงโปรดให้พระราชทานนามตามพระปรมาภิไธยสมเด็จพระบรมชนกนาถว่า โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ และด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผู้ทรงเป็นพระบรมราชูปถัมภกสภากาชาดไทย และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถผู้ทรงเป็นสภานายิกาสภากาชาดไทย ได้ทรงอุปถัมภ์ค้ำชูโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยสืบมาจวบจนปัจจุบัน และพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ผู้ทรงดูแลและอุปถัมภ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สืบมา ด้วยหัวใจทุกดวง ที่ร่วมกันทำหน้าที่ขับเคลื่อน ด้วยความเสียสละ ด้วยการแบ่งปัน เพื่อส่งผ่านโอกาสให้ทุกความฝัน ทุกความหวัง ได้พบกับปาฏิหาริย์จนบังเกิดเป็นความอัศจรรย์แห่งการช่วยชีวิตผู้คนทั้งหลาย เสมือนเป็นปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์มาตลอดหนึ่งร้อยปี
และทั้งหมดนี้คือความร่วมมือร่วมใจของทุกคน ที่ทำให้เราสร้างปาฏิหาริย์ในหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมา และเรายังคงก้าวต่อไปยังไม่หยุดยั้งไม่ย่อท้อด้วยหัวใจที่ทำเพื่อคนทุกคนอย่างแท้จริง และไม่ว่าจะอีกหนึ่งร้อยปีต่อไป ปาฏิหาริย์ จะยังคงอยู่ณที่แห่งนี้เสมอ
เราเชื่อในเรื่องปาฏิหาริย์ เพราะปาฏิหาริย์สร้างได้ ไม่ใช่จากใครคนใดคนหนึ่ง ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจากเราทุกคน และปาฏิหาริย์จะยังคงดำเนินต่อไป หนึ่งร้อยปีโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ หนึ่งร้อยปีที่พวกเราทุกคนร่วมสร้างปาฏิหาริย์